ในที่สุดฮั่วหวีเฮาเทพแห่งสงครามก็เข้ายึดสนามการต่อสู้และกวาดล้างทั้งสนามได้ในคราวเดียวกัน ในที่สุดเกมแรกของทีมสำนักถังก็เริ่มต้นขึ้นสำนักมังกรดินเป็นหนึ่งในหลายๆคนในสายตาของผู้คนพวกเขาเป็นเพียงสำนักเล็กๆที่ไม่โดดเด่นมากนักหลายคนไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับสำนักนี้ดังนั้นเมื่อฮั่วหวีเฮาขึ้นบนเวทีเป็นครั้งแรกผู้ชมทั้งหมดในปัจจุบันเห็นว่าสำนักถังส่งคนพิการและพวกเขาทั้งหมดเยาะเย้ยสำนักถังว่าส่งคนพิการมาต่อสู้และสำนักมังกรดินของกัปตัน Nan Qiuqiu ก็คิดว่าสำนักถังดูถูกผู้คนและส่งคนพิการลงมาต่อสู้จริงๆแล้วเขาอยากให้ฮั่วหวีเฮาที่พิการลงมาเล่นก่อนเขาต้องการพบฮั่วหวีเฮาซึ่งเป็นคนแรกที่ลงต่อสู้เขารู้เกี่ยวกับสำนักนี้และราชทินนามพรหมยุทธ์จงลี่วูระดับที่ เก้าสิบแปด เขาเป็นผู้นำของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และคณบดีเหยียนเสาเจ๋อของสถาบันสื่อไหลเคอร์ก็มีความสัมพันธ์กับเขาเช่นกันตอนนี้ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้สมรู้ร่วมคิดกับจักรวรรดิสุริยันจันทราในฐานะการดำรงอยู่ของระดับสุดยอดพรหมยุทธ์เขารู้ดีว่าสำนักถังก่อตั้งโดยเทพสมุทรถังซานดังเดิมแต่ตอนนี้สำนักถังได้เสื่อมถอยไปแล้วเมื่อคนที่นั่งถัดจากสวีเทียนหลันคือจู่จือเธอเห็นชัดเจนว่าคนในรถเข็นคือฮั่วหวีเฮาเธอประหลาดใจมากเธอไม่คาดคิดว่าฮั่วหวีเฮาจะมีลักษณะเช่นนี้หลังจากไม่ได้พบเขามา สองสาม เดือนหลังจากการต่อสู้ของฮั่วหวีเฮาเริ่มต้นขึ้นสำนักมังกรดินก็เป็นผู้นำในการส่งปรมาจารย์วิญญาณที่สวยงามไปที่เกิดเหตุโดยไม่คาดคิดว่าสำนักนี้จะกลายเป็นเช่นนี้พวกเขาทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณหญิงและพวกเขาทั้งหมดมีจิตวิญญาณการต่อสู้แบบมังกรพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งเป็นพิเศษแต่ก็ไม่ได้อ่อนแอเช่นกันปรมาจารย์วิญญาณหญิงคนนี้รีบวิ่งไปต่อหน้าฮั่วหวีเฮาเธอถูกแช่แข็งโดยเทพีหิมะตัวเล็กและถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันเมื่อเห็นฉากนี้ทำให้คนทั้งโลกตกตะลึงกับความแข็งแกร่งอันทรงพลังของฮั่วหวีเฮาและกรรมการลืมประกาศผลการแข่งขันเสี่ยวหงเฉินและเมิ่งหงเฉินก็ถูกตบหน้าเพราะพวกเขาประเมินฮั่วหวีเฮาต่ำไปคนที่สมรู้ร่วมคิดกับสำนักกายสิทธิ์เพื่อแย่งตัวอ่อนของสัตว์วิญญาณคือฮั่วหวีเฮาผู้ชมในที่เกิดเหตุไม่คาดคิดว่าคนพิการคนนี้จะแข็งแกร่งขนาดนี้จากนั้นฮั่วหวีเฮาก็เอาชนะสมาชิกสำนักมังกรดินในท้องถิ่นสองคนได้อย่างต่อเนื่อง Nan Qiuqiu เห็นว่าฮั่วหวีเฮาเอาชนะสมาชิกในทีมทีละคนด้วยความช่วยเหลือจากเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่เขาเรียกมา Nan Qiuqiu อดไม่ได้ที่จะขึ้นบนเวทีเพื่อสอนบทเรียนให้กับฮั่วหวีเฮาเพราะจิตวิญญาณการต่อสู้ของ Nan Qiuqiu นั้นพิเศษมากมันคือมังกรแดงจิตวิญญาณการต่อสู้นี้พิเศษมากมันมีทักษะการทำลายล้างอันทรงพลังที่สามารถกำจัดคุณลักษณะทั้งหมดของคู่ต่อสู้ได้มันสามารถกำจัดคุณลักษณะน้ำแข็งขั้นสูงสุดของฮั่วหวีเฮาได้อีกด้วยและมันสามารถยับยั้งเทพีหิมะตัวเล็กที่ถูกอัญเชิญโดยฮั่วหวีเฮาได้ หลังจากที่ Nan Qiuqiu ขึ้นมาบนเวทีเธอก็เปิดใช้งานทักษะวิญญาณของเธอโดยตรงทักษะวิญญาณการต่อสู้นี้สามารถเห็นมังกรสีชมพูยักษ์ปรากฏตัวด้านหลัง Nan Qiuqiu ในเวลานี้ฮั่วหวีเฮาเอาชนะเธอด้วยมือเดียวจากนั้น Nan Qiuqiu ก็ยอมแพ้โดยตรงและราชทินนามพรหมยุทธ์ระดับที่ เก้าสิบแปด จงลี่วูดูเหมือนจะจับ Nan Qiuqiu และเข้าร่วมกับลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตามเขาถูกสังหารโดยฮั่วหวีเฮาและ Wang Donger เมื่อการแข่งขันต่อสู้วิญญาณครั้งที่สองเริ่มต้นขึ้นชายที่แข็งแกร่งสองคนก็ปรากฏตัวขึ้นถัดจากสวีเทียนหลันและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราพวกเขาคือจักรพรรดิมังกรระดับที่ เก้าสิบเก้า ราชทินนามพรหมยุทธ์หลงเสี่ยวเหยาและเทพแห่งความตายระดับที่ เก้าสิบแปด ราชทินนามพรหมยุทธ์จงลี่วูและตัวตนที่แท้จริงของราชทินนามพรหมยุทธ์จงลี่วูระดับที่ เก้าสิบแปด ยังคงเป็นปรมาจารย์วิญญาณแห่งเมืองของจักรวรรดิสุริยันจันทราและเป็นผู้นำของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เขาอยู่ในระดับที่ เก้าสิบแปด สุดยอดพรหมยุทธ์ลูกชายของเย่ชีชุยและวิญญาณของผู้อาวุโสจงลี่ เย่ชีชุยถูกบังคับให้กำเนิดจงลี่วูพร้อมกับผู้นำคนก่อนของเขาวิญญาณผู้อาวุโสจงลี่ซึ่งเป็นหุ่นเชิดปีศาจเทพเจ้าแห่งความตายซึ่งกลายพันธุ์จากวิญญาณการต่อสู้ของเย่ชีชุยซึ่งเป็นวิญญาณเลือดของแม่ของเขาหุ่นเชิดปีศาจตอนนี้จงลี่วูได้สมรู้ร่วมคิดกับจักรวรรดิสุริยันจันทราเพื่อเป็นเจ้าแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราเขานำปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างไร้ความปราณีทำให้สิ่งมีชีวิตมากมายบนแผ่นดินถูกทรมานในการแข่งขันต่อสู้วิญญาณครั้งที่สองนี้จงลี่วูเห็นว่า Nan Qiuqiu มีความสามารถพิเศษและพูดตรงๆว่า Nan Qiuqiu เป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายโดยกำเนิดด้วยความคิดนี้ Nan Qiuqiu อาจถูกจับโดยลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในระหว่างการต่อสู้ระหว่าง Nan Qiuqiu และฮั่วหวีเฮาเธอเปิดใช้งานทักษะของมังกรและความสามารถพิเศษของจิตวิญญาณการต่อสู้คือการทำลายคุณลักษณะทั้งหมดที่สามารถทำลายคู่ต่อสู้ได้แม้แต่สุดยอดน้ำแข็งของฮั่วหวีเฮาก็ยังสามารถทำลายได้มันเป็นความสามารถนี้เองที่จงลี่วูใช้จินตนาการและฮั่วหวีเฮาก็ถูกดึงดูดด้วยมัน Huo Yuhao ยังนึกถึง Nan Qiuqiu และต้องการดึง Nan Qiuqiu เข้าสู่สำนักถัง ในนิยายต้นฉบับ Huo Yuhao ได้เดิมพันกับ Nan Qiuqiu และใครก็ตามที่แพ้ก็จะเข้าร่วมกับสำนักของอีกฝ่าย ในท้ายที่สุด Nan Qiuqiu ก็พ่ายแพ้และยอมรับคำเชิญให้เข้าร่วมสำนักถัง แต่ในแอนิเมชันนั้นลบเนื้อเรื่องของการเดิมพันระหว่างทั้งสองออก ดังนั้น Nan Qiuqiu อาจไม่เข้าร่วมสำนักถัง นอกจาก Nan Qiuqiu แล้ว Huo Yuhao ยังตกเป็นเป้าหมายของจงลี่วู ในภายหลังเมื่อ Huo Yuhao ต่อสู้กับลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ หลังจากที่จงลี่วูเห็นว่า Huo Yuhao มีพลังในการควบคุมจิตวิญญาณ เขาถือว่า Huo Yuhao เป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ เพราะเขาเห็นว่า Huo Yuhao มีทักษะในการควบคุมพลังของจิตวิญญาณมาก และเขายังค้นพบด้วยว่า Huo Yuhao มีพลังที่จะก้าวข้ามกฎของโลกนี้ จริงๆแล้วมันเป็นความตายของจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สามของ Huo Yuhao Huo Yuhao นั้นสืบทอดพลังของอี้ไหลเคอร์เทพแห่งวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ ดังนั้นเขาจึงคิดผิดว่า Huo Yuhao ก็เป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเช่นกัน ในฐานะปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย สถานที่รวมตัวของอาจารย์ถูกบังคับ เช่นเดียวกับมาเซลเทาและถังหยา เธอกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ แต่จงลี่วูล้มเหลวในการได้รับสิ่งที่เขาต้องการ และถูก Huo Yuhao และ Wang Donger สังหาร ในช่วงต่อมา Huo Yuhao และ Wang Donger เข้าไปในป่าปีศาจด้วยกัน ที่ที่พวกเขาต่อสู้กับจงลี่วู และจงลี่วูได้เปลี่ยนไป การสูญเสียพลังอย่างรวดเร็ว หลังจากถูกโจมตี โดยถนนทองคำได้อย่างสมบูรณ์ เขาดูเหมือนชายชราในปีที่กำลังจะตาย หลังจากเห็น Huo Yuhao ที่สามารถใช้วิธีการดังกล่าวได้ จงลี่วูก็รู้สึกหวาดกลัว ในที่สุด Huo Yuhao ก็ใช้การโจมตีทางจิตวิญญาณของเขา หลังจากแสงสีม่วงทองส่องประกายออกมา ในที่สุดลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และความชั่วร้ายที่ทำลายสิ่งมีชีวิตในที่สุดสำนักปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายก็ถูกกำจัดออกไปจนหมดสิ้น ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ